พบกันอีกครั้งนะคะ เรามีเมนูมานำเสนอ NamPrikKapi ชะอมไข่ทอดค่ะ เราใช้งบประมาณทั้งหมด 33 บาท ทานได้ทั้งหมด 2 คนนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยจ้า เราจะมาเริ่มการตำกันเลยนะคะ ใส่กระเทียมไทยค่ะ พริกขี้หนูสวนค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ผงชูรสค่ะ ลงมือตำเลยค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ ตำต่อเลยนะคะ ตามด้วยมะเขือพวงเลยค่ะ บุบเบาๆนะคะ จากนั้นบีบมะนาวลงไปเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปค่ะ คลุกเคล้านะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมทอดชะอมไข่กันเลยค่ะ เราทำการล้างและเด็ดชะอมไว้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะคะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ คลุกเคล้าไข่กับชะอมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ คลุกไปเรื่อยๆเลยค่ะ คลุกเคล้าได้ที่ เดี๋ยวเราเอาไปทอดในกระทะกันเลยนะคะ เปิดเตาได้เลยค่ะ โดยใช้ไฟอ่อนสุดนะคะ จากนั้นเทน้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ แค่ให้กระทะมีความลื่นก็พอค่ะ เทชะอมที่เราคลุกกับไข่ไว้เลยนะคะ ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ เกลี่ยๆให้เป็นแพสวยๆนะคะ พอเราเกลี่ยได้ที่แล้วนะคะ รอไข่เซ็ตตัวสักพักค่ะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวนะคะ ข้างล่างก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการพลิกไข่เลยค่ะ ใช้ฝีมือนิดนึงนะคะ ไม่งั้นไข่จะเละค่ะ ทิ้งไว้อีกสักพักนะคะ ให้ด้านล่างมันสุกได้ที่ก่อนค่ะ รอไข่เหลืองอีกสักพักนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการตัดชะอมไข่ใส่จานกันเลยค่ะ เราจะมาทำการตัดไข่กันเลยนะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตำน้ำพริกกะปิ ชะอมไข่ทอด เมนูวันนี้ใช้งบประมาณเพียงแค่ 33 บาทค่ะ ทานได้ประมาณ 2 คนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ